สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ขณะนี้ส่งผลให้พระภิกษุสามเณรไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ทางคณะสงฆ์วัดอรุณนำโดยพระธรรมรัตนดิลกเจ้าอาวาสวัดอรุณได้ดำเนินกิจกรรมตามดำริของสมเด็จพระสังฆราชในการประกอบกิจกรรมโรงทานประกอบอาหารให้ภิกษุครูอาจารย์ผู้ใหญ่พระภิกษุอาพาธสามเณรนักเรียนในพระอารามซึ่งบุคลากรลูกจ้างของวัดลงมือเป็นแม่ครัวช่วยกันประกอบอาหารเตรียมอาหารใส่ปิ่นโตจากนั้นพระภิกษุสามเณรก็แบ่งหน้าที่กันค่ะนำไปถวายแด่พระภิกษุในพระอาราม แต่อย่างไรก็ตามผู้ช่วยเลขานุการวัดอรุณระบุด้วยค่ะว่าแม้จะเกิดวิกฤตแต่เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นน้ำใจพร้อมรู้สึกยินดีที่ได้ช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงอีก3ชุมชนนะคะที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังพร้อมช่วยเหลือโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างโรงพยาบาลศิริราชหากได้มีการเรียกร้องเข้ามาเนี่ยการประกอบโรงทานก็จะเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมค่ะแล้วก็จะทำเรื่อยๆไปจนกว่าสถานการณ์โควิดในรอบนี้จะดีขึ้นนะคะ บนหลักการบวรนั่นเองก็คือวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางแล้วก็จะมีทั้งบ้านมีชุมชนแล้วก็โรงเรียนโดยรอบนะคะที่จะได้รับความช่วยเหลือ วัดก็พร้อมที่จะเป็นพึ่งพิงให้กับชุมชนโดยรอบนะคะ